ครับ Official
โมตื่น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 พี่แตนพี่เบลตื่นตื่นตื่นแล้วตื่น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 
อ่า
โอ
ตื่น
อะไรพี่
๊ ย
ตื่นตื่น
อ่
อะไรเนี่
ตื่นตื่น
า
ย
อะไรอ่ะ
ตื่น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 ยังตื่นยังตื่นยังตื่นยัง
หืม ว่าไง ตื่นแล้ว
นั่นแล้ว
อะไรนี่
เอาตื่นแล้วใช่ปะ
อะไรพี่
อืม
เอาจากใจเลยนะพี่
หืม
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ว่า
ฮะ
ฮะ
หนูเบื่อแล้วหนูไม่อยากอยู่นี่แล้วว่าอยากออกไปข้างนอกแล้วพี่
ออมเออจะออกไปได้ยังไงอะ คือออกไปด้านนอกก็ไม่ต่างอะไรกับที่นี่นะ
อย่างน้อยมันก็ยังแบบ มีอะไรให้ทำมากกว่านี้ นี่เราต้องอยู่แหละอยู่ในโรงเรียนอยู่ที่เดิมๆแบบอยู่จนเบื่อแล้วอะ
อ๋อมันต้องออกแล้วก็แบบเราก็ต้องไปเสี่ยงด้วยไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่นี่มันปลอดภัยกว่านะพี่
<sighs> ไม่อยากอยู่แล้วมันเบื่อ
มาเบื่ออะไรกันเนี่ยเวลาแบบเนี้ย
พี่ก็
ก็ดูดิ
คือต่อให้เบื่อยังไงก็ต้องทนไง
ก็ดูสิมันมีแต่อะไรเดิมๆอ่ะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะพี่ก็ต่างคนก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
ออกไปข้างนอกเถอะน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 ะ
ไม่อะ
พี่คิดว่า พ่อเบลเขาก็อยู่ด้วยนะอย่างน้อยก็ อืมอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ได้ก็รอไปก่อนละกัน
เดี๋ยวอีกสักพักหนูว่ายังไงเราก็น่าจะต้องออกไปอยู่แล้วอ่ะ รอก่อน
อืมถ้าเราออกไปกันสี่คนก็อันตรายใช่ไหมล่ะ
อืม
สักพักนี่มันเมื่อไหร่อ่ะต้องรอไปอีกถึงเมื่อไหร่อ่ะ ฮะ เราอยู่
อืม
ก็
ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ววะ คิดดูดี
แต่ก็มันทำอะไรไม่ได้นี่พี่
อืม
ถ้าออกไปตอนเนี้ยมันก็ มันก็ไม่เหมือนแบบ คนที่ จากไปเพราะว่าเราแบบไปนู่นไปนี่มันก็
ก็ไม่ได้ เพราะงั้นออมตัดใจซะเถอะนะ
โอ้หนูไม่ชวนพวกพี่ละหนูไปชวนพี่ทีก็ได้
เอ้า
เอ้า
พี่ที
หืม
ออกไปที่นี่กัน
เอ่อ ทำไมถึงอยากออกไปอ่ะ
หนูเบื่อที่นี่แล้วอ่ะ
ที่จริงพี่ก็เบื่อนะแต่ สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ดีเลยอ่ะออมทนหน่อยนะ
หนูอึดอัดอ่ะทำไมหนูต้องมาอยู่ในที่นี่ด้วยอ่ะพี่แบบที่แบบเนี้ยดูดิมีอะไรให้ทำมั่งอ่ะ
มันก็ไม่มีอะไรให้ทำหรอกมันก็ต้องเอาชีวิตรอดอะ อนาคตไง
แต่หนูอยากออกไปแล้วอ่ะ
มันออกไม่ได้รอหน่อยนะ
หนูต้องรอไปอีกนานแค่ไหนอะพี่
อีก สามเดือนมั้งไม่ก็หกเดือนไม่ก็ปีหนึ่ง ไม่นานหรอก
หนูไม่อยากทนแล้วอะทำไมทุกคนต้องบอกให้รออะ ทั้งๆที่รอไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะ ดูดิ ไม่แน่นะเรารออยู่ที่เนี่ยเราอยู่แต่ที่นี่ไม่แน่สักวันหนึ่งอาหารเราอาจจะหมดหรือไม่ก็แบบอาจจะเกิดอะไรมากกว่านี้ก็ได้อะ ที่เราไม่คิดอะ ออกไปอย่างน้อยเราน่าจะมีของอะไรที่แบบ
แต่ถ้าเราออกไปตอนนี้ไง
ตามบ้านตามอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะไม่แน่เราอาจจะได้เจอคนได้อะ
ก็ตอนแรกพี่กับพี่ดิวเอาไปดูแล้วไงไปดูกันแล้วมันก็ไม่มีใครอยู่แล้วด้วย
เขาก็แบบ อาจจะหลบอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วพี่
มันไม่ดีหรอกเชื่อพี่อย่าออกไปเลย เอ้าจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยออม หนูอย่าออกไปเลย
พี่จะอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ลุง ออม
ไม่รอดแล้วล่ะ
เฮ้ยลุงแล้ว
ไม่รอดแล้ว
แฟนผมนั่นน่ะ
ดีม
ครับอาจารย์
แล้วโอ้โหเพิ่งปลุกครั้งเดียวตื่นเลย
สะดุ้งเหรอ
ใจเย็นนะ
มีอะไรอาจารย์
เมื่อ ออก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 ไปข้างนอกกันกันเลย
อืม
อืม
เอามาข้างนอกเลยพี่
อ่าโอเคเอาแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
เอามาก่อน
ก็อยู่ข้างนอกนั่นแหละ
อ่าอาจารย์นำเลยครับ
อ่าได้
มีอะไรอะเบล
ก็มันมีเรื่องนิดหน่อยอะพี่
อ่ะอ่ะ ฮะ
อืม
ฮะอ้าวออกไปแล้วเหรอ
เอาลุง
เออเออมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะนั่งคุยกันก็ได้ลุง
โอเคโอเค
ทำไมอ่ะ
อ่าจะบอกอะไร
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ่าจะบอกอะไรอ่าฟังก่อนฟังก่อนฟังฟังก่อนสิ
อ่าอ่าครับลุง
อ่าจะบอกอะไรสำคัญสำคัญให้ก็คืออ่า แป๊บหนึ่งนะแฟนนี่ชื่ออะไรนะ
อ่าออม
ออมใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
มีข่าวร้ายจะบอกเกี่ยวกับออมก็คือออมโดนกินไปแล้ว
ฮะ
อืมใช่เมื่อคืนนางออกไปคนเดียวแล้วก็โดนฝูงปรสิตรุมกินแทะไปแล้ว
เอาแล้วทำไมออกไปอ่ะไม่มีใครดูเหรอ
ก็คือนางวิ่งออกไปเลยอ่ะ ห้ามไม่ทัน
อืม
แล้ว
ก็ตามนั้นแหละ
ทีอ่ะ
เสียใจด้วยเด้อ
ไม่เอา
ก็ ก็เนี่ย นั่งซึมอยู่เนี่ย
ช่วยไม่ทันเหรอ
ทีทีอยู่นี่
ไม่ทีช่วยไม่ทันเหรอช่วยออมไม่ทันเหรอ
เออคือออกไปปุ๊บก็คือมันวิ่งเข้ามาเลยช่วยได้แค่คนเดียว
อ๋อนี่คือลุงช่วยทีด้วยแต่ช่วยออมไม่ทัน
อืม อืมก็คือนางออกไปไกลแล้วอ่ะคือแบบนางฝูงปรสิตมันเข้ามาหานางเลย ช่วยได้แค่คนเดียว
หนูไม่น่าปล่อยพี่ออมไปเลย
แล้วพวกผู้หญิงทำไมไม่ดูออมอ่ะ
อืมเมื่อคืนน่าจะได้
ได้คุยอะไรกันหรือเปล่า
เมื่อคืนน่าจะคุยกันใช่ไหมว่าช่วยเล่าหน่อย
อ่าหนูว่าหนูพอมีสติ
แต่ไม่รู้ไงว่าเขาจะออกไปอย่างนั้นน่ะหนูก็พวกหนูก็ห้ามแล้ว
เฮ้ย
ก็นั่นแหละ
แล้วอะไรนาที
ปอบเพื่อนหน่อยปอบเพื่อนหน่อย
เออ
เอานะเอานะ
เออ
เออไม่รู้จะปลอบไงเลยวะ
เฮ้ยพี่ผมทนไม่ไหวแล้วอ่ะไอ้เหี้ยผม
เฮ้ยไปไหนมันก็ตายหรอกที
เฮ้ย
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวแทนดูผู้ผู้หญิงไปนะ
เฮ้ย
ดีมาเร็ว
ลุงตามตามมันหน่อย
วิ่งวิ่งวิ่งไปก่อนเลย
อุ้ยอะไรวะลุงตามมันอยู่เนี่ย
ด้วย
ก็
เออ
เป็นไรอะ
ไม่ไม่ลงไม่ไม่ไม่ชุดบาสชุดบาสอยู่เห็นมันมีลูกอยู่ข้างหลังเวที
มีอารมณ์เล่นเนาะ
ไม่มี
มันเบื่อ
เออหรือว่าเราควรจะกลับไปหาพวกพี่เขาดี
ใช่เราควรจะกลับไปหาเขาตั้งแต่แรกแล้วเว้ย
อืมผมก็ว่าดีนะพี่
เออ
ผมว่า
นั่นแหละ
น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากพี่ควรคิดได้ตั้งนานแล้ว
มันควรไปตั้งแต่แรกแล้วพี่
เราก็ไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ยเอ้ยก็นั่นแหละพวกเขาก็ไม่ได้ก็จริงพวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับพวกเราเราก็ไม่ควรจะไปเกลียดหรือไปอะไรกับเขาก่อน
ใช่
เพราะงั้นพี่ก็น่าจะกลับไปหาเขาเราก็จะได้ไม่ต้องมาอยู่กันแค่สามคนแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงด้วยด้วย
ก็ดีเออและที่สำคัญนะเออก็ควรจะไปคืนดีกับแตนเออ
โอ้นั่นเป็นความคิดที่ดีมากเลยพี่พี่ต้องทำให้ได้นะ
จริงจริง
พี่พูดแล้วพี่ต้องทำนะ
เห็นด้วย
เออทำอยู่แล้วโอ้โหแค่นี้เราก็จะตายกันหมดแล้วแหละ
เพิ่งรู้เหรอครับ
โอ้ถึงจะรอดคือแต่แบบไม่รู้ไงมันจะเจออะไรเออมางั้นเราเตรียมตัวกลับไปหาดีกว่าคิดว่าเขาอยู่ไหนกัน
เออผมว่า
ไม่น่าจะที่เดิมแล้วมั้งผมคิดอย่างนั้นนะ
ก็คงจะอย่างนั้นได้ยินเสียงวุ่นวายอะไรข้างนอกเลย
งั้นเราไปลองไปที่ที่น่าจะมีคนอย่างเช่นสระว่ายน้ำไหม
เออ
อืมก็น่าสนใจนะเพราะตรงนั้นก็อยู่กันนานแล้วแล้วก็เพิ่งย้ายมาตรงนี้อาจจะกลับไปก็ได้
มันเป็นที่ที่ปลอดภัยถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกไปที่นั่นก่อน
อ่างั้นอ่ะเตรียมตัวมีอะไรติดตัวเอาไป
อาหารเลย
นั่นแหละ
เอาไปด้วยได้ไหม
ไป
โอเค
เอาไปดิ
ไป
เลย
ออมมันไม่กลับมาแล้ว
ไม่น่าปล่อยพี่ออมไปเลยอ่ะ
เออ
ตรงนี้
แล้วเออเบลจะทำยังไงต่อไปอะออมไม่อยู่แล้วอะ
เราก็ลดลงทีละนิดเรื่อยๆแล้วนะ คนอื่นๆน่ะ
ทั้งสองคน ใจเย็นก่อนนะ
อืม
คือคือเข้าใจนะว่ามันมันยากเรื่องการสูญเสีย แต่คือร้องไปมันก็ไม่ได้อะไรอะตอนเนี้ย
แล้วเราจะให้เราทำไงอ่ะ ก็มันเสียใจ
อืม เข้าใจไม่ใช่ว่าพี่ไม่เสียใจ แต่ คือเขาเขาตายไปแล้วอะ เข้าใจใช่ปะ
อืมอืมแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราห้ามมันตั้งแต่แรกอะ ถ้าเราไม่ปล่อยให้พี่ออมไปอย่างนั้นน่ะมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ไหมอะ
อืม มัน พูดยากอะ
อืม
เอ้ยตรงนี้ใช่ไหมวะน่าจะถูกทางแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะตรงนี้แหละผมจำได้มันคุ้นๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ เชี่ย
อะไร
มากเลย
ตัวเชี่ยอะไรอะเชี่ย
นั่นไหน
ฮะ
มัน
โอ้ยจุกเลยเหรอ
โยนเลยมันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
แต่ช่างมันเถอะเราเรารีบวิ่งเข้าดีกว่าก่อนที่ตัวนั้นมันจะกลายพันธุ์ให้เรา
ไปเข้าไปกัน
ส่องก่อนส่องก่อน เออนี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
เฮ้ยเออเออ
เห็นไหมผมเดาถูกเป็นไง
เออโคตรจีเนียสเลย
เก่งเปล่าเก่งเปล่า
โอ้โหโคตรโหด เอาไงจะเข้าไปเลยไหม
อย่างนี้ถ้ามันทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติต้องพาผมไปเที่ยวแล้วล่ะจริง
เคาะเคาะประตู
เออได้ได้
ไปเข้าไปเลย
ไอ้ก๊อกเดี๋ยวเคาะก่อนก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมก๊อก
เคาะประตูเคาะประตู ไม่ไม่อยู่ก็บ้าแล้วเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะ
เออไปเข้าไปเลย
ฮัลโหล
เออไปเข้าไปเลยเออไป
โอ้ประตูไม่ล็อกเหรอเอา
เออ เออจานเจอไหม
เอาดีมไม่เจอ
ลุงเจอไหม
เออไม่เจอ
แล้วมันจะไปไหนได้วะ
แล้วมันไปไหนอ่ะ ไม่ใช่มันออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
อยู่หน้าโรงเรียนปะ
เหลือ
อยู่แถวหน้าโรงเรียนปะ
โอ้ผมยังไม่ได้ไป
ใครหายกัน
ไม่
ดูเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
งั้นก็ไปดิ
ไปพร้อมกันนี่แหละ
เฮ้โว้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ผี
เฮ้ยพ่อหนุ่มอ่า ใจเย็นๆเข้าไว้นะ
เออตั้งตั้งสติก่อน หาโทษโรงเรียน
ทีกลับเถอะ
โอ้
เออ
แป๊บนึงขอนั่งก่อน
อ่ะเอาเลยลุง
ผมต้องเลิกฆ่าพวกมันนะพี่เม้นผม
เอ้ย
ผมอยู่ไม่ได้ว่ะ
อย่าไปฆ่ามันเลยฆ่าไปเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
พี่ถ้าเองเข้ามันไปแล้ว ออมจะกลับมา
อืมนั่นสิ
ฆ่าไปมันก็ออมก็ไม่กลับมาอยู่ดีนะ
แต่คนอื่นเข้าโรงเรียนก่อนไหมเดี๋ยวปรสิตมา
เออ
เอาหน้าที่กลับก่อนค่อยว่ากัน
นั่นดิ เออกลับกลับก่อน
ครับ
ไป
ไปเลย
นะครับ
เดินไป
ไปลุง
ไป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 
จำสายได้ไหมเนี่ย
อ่ะได้
เดี๋ยวผมนำ
อ่านำไปเลยก็ได้
ทำนะครับ
ไป
เดี๋ยวดูหลัง
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บ แต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมา แค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม